สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแปรปรวยคลิปนี้จะพามาตามสูตรคำนวณต่องวดของเซียนประโคนชัยนะครับคุณผู้ชมในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดนี้นะคะหลังจากงวดที่ผ่านมาเลขเซียนประโคนชัยเฮาแตกจังๆแล้วนะครับคุณผู้ชมผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานงวดที่ผ่านมาก็ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อเลขเซียนประโคนชัยเฮางวดที่ผ่านมาจะมาให้เบิ่งก่อนนะครับผู้ชมงวดที่ผ่านมาเลขสูตรคำนวณของเซียนมาสายวิ่งสายรูดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเลขความฝันของเซียนประโคนชัยเฮาเนาะค่ะแตกจังๆเลยนะท่านผู้ชมเพิ่นฝันตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะฝันว่ามีคนแห่เอทะเบียนรถมานะคุณผู้ชมเซียนฟันธงไห้เลยนะคะทะเบียนรถเต็มๆเลยนะคะมาถึงสองรอบเลยนะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาเลขทะเบียนรถของเซียนนะคะพ่อมาในโค้งสุดท้ายเซียนกับมาเน้นย้ำให้ชุดเดียวหางเดียวคือ ซี ซี รอบชมงวดที่ผ่านมาปังอีหลีนะคะผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานนะคะได้โชคได้หมานก็ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อคนที่ได้โชคได้หมานนะคะยินดีที่ได้โชครับปีใหม่นะคะคุณผู้ชมผู้ใดบ่ทันได้งวดนี้ลุ้นแนวทางกับเซียนต่อนะคะในงวดนี้เซียนประโคนชัยฝันดีต่องวดอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นที่น่าจับตาอีกแล้วนะคะเซียนบอกว่างวดนี้มั่นใจคักกว่าเก่าอีกค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมามั่นใจว่าคักแล้วนะคะงวดนี้เซียนบอกว่าฝันสองคืนซ้อนเลยค่ะท่านผู้ชมจะได้เป็นแนวความฝันจังใดแบบใดนะคะผู้ใดที่มักที่ชอบกับพิจารณาได้เลยนะคะท่านผู้ชมผู้ใดมักตัวเลขกับเซียนเฮานะคะกะพิจารณาจัดซื้อจัดหาได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบกะเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆก็ได้นะคุณผู้ชมสำหรับคนที่ได้โชคได้มานะคะได้หลายอยากแบ่งปันน้ำใจให้เซียนเฮากะติดต่อผ่านเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อช่องพร้อมที่จะเป็นสื่อกลางให้เทิงแฟนช่องแล้วก็เทิงเซียนนะคะในงวดนี้ได้ข่าวว่าเซียนประโคนชัยฝันดีต่องวดอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมฝันคักกว่าเก่าอีกนะคะเพิ่นว่างวดนี้มั่นใจคักกว่าเก่าหลังจากงวดที่ผ่านมาเข้าจังๆแล้วนะคะเลขความฝันเพิ่นงวดนี้เซียนฟันธงว่ามาแน่ๆนะคะท่านผู้ชมจะได้เป็นแนวความฝันแบบใดล่ะค่ะสูตรคำนวณของเซียนจะเป็นแบบใดนะคะให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียนเป็นคนเล่าให้ฟังและก็ confirm ให้ฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยเนาะค่ะ คลิปนี้ได้ฤกษ์งามยามดีอีกแล้วเนาะค่ะอาจารย์ มื้อนี้จะมาตามสูตรคำนวณต่องวดของเซียนประโคนชัยเฮาเนาะค่ะผู้ชม แล้วก็ งวดนี้ได้ข่าวว่า เลยเซียนฝันดีต่องวดนำแม่นบ่คะอาจารย์
แม่นครับฝันแล้วครับฝันแล้ว
ค่ะ พุดมีแต่คนรอคอยนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาจะมาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะคุณผู้ชม เลขของเซียนประโคนชัยเฮานะคะ แตกจังๆม่านเน้นๆเลยนะคะ อาจารย์เฮา ในรอบแรกต่องวดนะคะ อาจารย์ก็เน้นให้นะคะสำหรับเลขความฝันซีซีนะคะ โค้งสุดท้ายก็ยังฟันธงมั่นใจคือเก่านะคะ งวดนี้อาจารย์บอกว่า ได้ดีคักกว่าเก่าอีกนะคะอาจารย์เนาะเป็นที่น่าตื่นเต้นอีหลีนะคะสำหรับเลขเซียนประโคนชัยเฮานะคะ
ครับ
ถ้าเพิ่นฝันเป็นตาเป็นตัวเลขแม่นอีหลีนะคะสำหรับ เลขอาจารย์เฮานะคะเอางวดนี้สูตรคำนวณต่องวดนะคะอาจารย์ แล้วก็ เข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลขแลนเลยนะคะอาจารย์แล้วก็ในคลิปนี้ให้อาจารย์เฮาเล่าความฝันต่องวดให้ฟังนำเนาะค่ะท่านผู้ชม เพื่อจะเป็นแนวทาง
ครับ
จัดซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะ งวดนี้เป็นของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะคะอาจารย์
ครับ ครับผม
ค่ะ
หาเลขวิ่งก่อนเด้อ
ค่ะเลขวิ่งเลขแลนค่ะอาจารย์
เลขวิ่งเลขแลนก็มี หนึ่งกับหา
ค่ะ มีหนึ่งกับห้าค่ะ
ครับผมมีแค่นั้นเลย
สองตัวหน่อยๆนะคะ สูตรคำนวณ
ครับ
แล้วก็จับคู่ค่ะอาจารย์
แล้วปูก็มีหนึ่งหา
จับคู่มีหนึ่งห้าค่ะ
ครับผม ปูก็ เอ่อเอ่อคงจะมีคู่เดียวนี่แหละแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเลขความฝัน
โอ้ค่ะอาจารย์ จับคู่อาจารย์ฟันให้ชุดเดียวเน้นๆเลยบ่ค่ะงวดนี้
แมนครับแมนแมนแมนความฝันก็
โอ้
มันมาตรงกับเลข
ค่ะ
สูตรพอดีก็เลยจับ
ค่ะ
คู่ที่คู่เดียวเลยครับ
มั่นใจค่ะกว่าเก่าเลยนะคะอาจารย์สามตัวมีบ่เนาะค่ะอาจารย์ในวันนี้
แมนครับ ครับตัวมีนะครับตัวหนึ่ง อ่าศูนย์ ห้าหนึ่ง
สามตัวคือ
ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าอ่าศูนย์หนึ่งห้าเลย
สามตัวคือ ศูนย์ หนึ่งหานะคะอาจารย์ตรงโตเลยนะคะ
ครับผม แมน
ค่ะ งวดนี้เซียนมั่นใจคักกว่าเก่าอีกแล้วค่ะในงวดนี้ฟันให้เลขสูตรคำนวณกะชุดเดียวหางเดียวเน้นๆนะคะท่านผู้ชม สามตัวก็ฟันให้ชุดเดียวคือกันนะคะงวดนี้เอา
ครับ
เป็นที่น่าจับตามีแต่คนรอคอยนะคะสำหรับ ความฝันเซียนประโคนชัยเฮานะคะท่านผู้ชมฝันแม่นคักแม่นแน่นะคะงวดที่ผ่านมาผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปกลับไปย้อนเบิ่งย้อนหลังได้เด้อค่ะเด้อเพิ่นฟันธงให้ตั้งแต่คลิปแรกนะคะในโค้งสุดท้ายเซียนก็มาฟันธงเน้นให้โตเก่าค่ะท่านผู้ชมเอาคลิปนี้ฝันเป็นจังไดเนี่ยค่ะอาจารย์ในต่องวดค่ะ
ครับ อ่าครับสำหรับความฝันก็ฝัน เกี่ยวกับรถอีกแล้วครับสำหรับงวดนี้
ค่ะ
อ่ารถกับรถอยู่หม้องที่ทำงานคือเก่าครับ แต่เป็นรถคันใหม่ครับ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ครับฝันคืนแรกกับฝันบ่ทันชัดเจนปานใดฝันว่าแล่นมาซื่อๆว่าสิบ่น่านะ
ค่ะ
ครับตอนนี้มาฝันเมื่อคืนนี้ เป็นคืนที่สอง
โอ้ค่ะ
ฝันว่าครับ ผมไปยืนอยู่หม้องใต้ร่มไม้นั่นแหละรถคันดำนี่ก็มาแล่นไล่ผมครับแล่นไล่ชนผมไป
โอ้ ค่ะ
ครับ ครับครับบ่ได้ฝันยาวครับฝันสั้นๆแบบนี้แหละครับ
ส ค่ะโอ้ฝันเป็นตัวเลขจะฝันบ่ยาวเนาะค่ะอาจารย์เนาะ งวด
แม่นครับแม่นก็คือคืองวดที่ผ่านมาครับฝันบ่ยาว
ค่ะ งวดที่ฝันมาอาจารย์ฝันว่าเขาเอทะเบียนรถมาเนาะอาจารย์ แม่นคักแม่นแน่เนาะค่ะมาตรงๆเลยนะคะงวดนี้ฝันเห็นสองคืนซ้อนเลยแม่นบ่คะอาจารย์
แม่นครับแม่นแม่น
ค่ะอู้เป็นที่น่าจับตาอีหลีเนาะค่ะคืนแรกฝันเห็นแล้วแล้วคืนที่สองก็ฝันเห็นสิมาแล่นชนเลยเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
ค่ะ งวดนี้มั่นใจคือเก่าบ่อาจารย์หรือมั่นใจคักกว่าเก่าอีก ความฝัน
มั่นใจ มากกว่าเออมั่นใจหลายกว่างวดงวดที่ผ่านมาอีกนะ
น่ะเป็นที่น่าจับตาอีหลีเนาะค่ะคุณผู้ชมสำหรับ
เพราะว่ารถอ่ารถมันได้ไล่แล่นชนนะ
ฝันค่ะ ค่ะ โอ้งวดที่ผ่านมาฝันเห็นซื่อๆเนาะอาจารย์ งวดนี้ฝันเพิ่นรถสิแล่นชนนำเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ ครับเป็นรถคันใหม่ครับ
มา ค่ะ แต่ว่าคนละคัน
ครับ แม่นครับหมายหมายเลขทะเบียนนะครับเออ
ค่ะ
หมายเลขทะเบียนก็คือ หนึ่งห้าห้า
หนึ่ง ห้า ห้า ป๊าดอาจารย์สามตัวจังๆอีกเนาะค่ะอาจารย์
ครับเป็นเลขเบิ้ลคือเก่า
เบิ้ล อืมเป็นเลขเบิ้ลคือกันอีกเนาะค่ะอาจารย์ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ฝันเห็นสองสี่สี่เนาะค่ะ
แม่นครับ
งวดนี้ฝันเห็นหนึ่งห้าห้า
ก็เป็นเลขที่ตัวมันจะมี
อืม
สอง หนึ่งห้าห้า
ค่ะ เดี๋ยววงเล็บให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดไอ้สี่ตัวคือว่ามีข้างบนนำเนาะอาจารย์เนาะ
เนี่ยอยู่หม่องติดกับ กอไก่งองูนี่ล่ะ
สอง แล้วก็ขีดเนาะอาจารย์หนึ่งห้าห้าเนาะค่ะ
แม่นครับ
ค่ะ เอาถ้าในความคิดของอาจารย์มักชุดใดค่ะอาจารย์ตัดให้แฟนช่องเฮาเนี่ยค่ะอาจารย์
อ่าเลขคำนวณผมมาเลขคำนวณผมให้ไปตัวใดว่าหั่นผม
หนึ่งห้ากับศูนย์หนึ่งห้าค่ะอาจารย์
อ่านั่นแหละครับ ผมก็ ระหว่าง เลขคำนวณกับเลขฝันมันตรงกันพอดีเพราะฉะนั้นแล้วผมเน้นให้ทั้งสองชุดเลยครับคือ
ค่ะ
หนึ่งหากับหาหาครับ
หนึ่งห้ากับห้าห้าเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
อ๋ออาจารย์ตัดออกมาให้คือหนึ่งห้า กับห้าห้าสองชุดสองหางเนาะค่ะอาจารย์
แม่นครับ
อืม
มั่นใจครับ
มั่นใจคักกว่าเก่าอีกเนาะค่ะอาจารย์เนาะในงวดนี้นะคะ
แม่นครับ
เอาฟังเอาเด้อท่านผู้ชมเด้องวดที่ผ่านมาเซียนเฮากับฟันธงให้นะคะ
เพราะว่าฝัน อ่า เพราะว่าฝันสองรอบมันเป็นไปได้หมดครับถึงมันจะเปิ้นแล้ว
ค่ะ
มันเป็นไปได้ โลกอาจสิสถานก็ได้งวดนี้
ค่ะ โอ้สาธุสาธุค่ะอาจารย์อาจารย์บอกว่างวดที่ผ่านมาเบิ่นแล้วงวดนี้ก็เป็นไปได้ที่สิเบิ่นอีกเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับผม แม่นครับเพราะว่าฝันดีแฮง
ค่ะ ฝันดีคักดีแน่เนาะค่ะเพิ่นว่าคักกว่าเก่าอ่ะ
อ่า
ค่ะงวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มา
ครับ
ค่ะขอให้
วันศีลวันพระคือเก่าล่ะ
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์ขอให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้มานกับอาจารย์ค่ะขอบพระคุณอาจารย์หลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาสรุปตัวเลขของเซียนประโคนชัยนะคะท่านผู้ชมงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดนี้นะคะ งวดนี้เซียนเฮาฝันดีเทิงต่องวดแล้วก็ปล่อยสูตรคำนวณในรอบเดียวเลยนะคะท่านผู้ชม ความฝันต่องวดของเซียนเฮาเป็นที่น่าจับตาคักนะท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่ผ่านมาเซียนฝันต่องวดแบบนี้เพิ่นก็ฟันธงเน้นๆแบบนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็สูตรคำนวณของเซียนเฮางวดนี้เซียนว่าได้เลขตรงกันฟันธง เม็ดเดียวเน้นๆนะคุณผู้ชมเลขวิ่งเลขแล่นสองตัวมีหนึ่งกับห้าฟันไปที่หนึ่งหาชุดเดียวเน้นๆนะคะเลขสองตัวเลขสามตัวเซียนจัดให้ชุดเดียวเน้นๆคือกันนะคะคือศูนย์หนึ่งหานะคุณผู้ชมเลขความฝันงวดนี้เซียนบอกว่าฝันดีคักหลายคักก็รอบที่แล้วอีกนะคุณผู้ชมงวดที่แล้วเซียนฟันให้ โตเดียวสองซีซีแล้วฟันไปที่ซีซีเม็ดเดียวนะคุณผู้ชมเลขมาจังๆนะคะงวดนี้เซียนบอกว่าฝันคือกันอีกแล้วนะคะแล้วก็ฝันสองรอบเลยนะคุณผู้ชม ฝันสองคืนซ้อนนะคะ เพิ่นว่างวดนี้จนสิมาแลนส้นนะคุณผู้ชมมาคักๆเพิ่นว่าเนาะมั่นใจคักๆนะคุณผู้ชมเลขอะตรงกันกับสูตรคำนวณนำนะคะ ทะเบียนรถที่เซียนฝันเห็นคือหนึ่งห้าห้านะคุณผู้ชมถ้าได้เป็นสี่ตัวคือสอง ขีดหนึ่งห้าห้านะคุณผู้ชม แล้วก็เพิ่นตัดออกมาฟันให้สองชุดสองหาง คือหนึ่งห้ากับห้าห้า พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาเซียนกับฟันให้เน้นๆแบบนี้นะคะเพิ่นว่าเป็นไปได้นะคุณผู้ชมที่จะมาเบิ่นอีกนะคะผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับเซียนประโคนชัยเฮาไปหยิบจับ ซื้อจัดหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยนะคะในงวดนี้ จะตามโค้งสุดท้ายมาฝากแฟนช่องเฮาได้พิจารณาคือเก่านะคะคุณผู้ชมโค้งสุดท้ายของเซียนประโคนชัยเฮาเพิ่นจะมาฟันธงให้นะคะว่าเลขยังเป็นตัวเก่าอยู่บ่หรือว่าจะได้ตัวใหม่มาเพิ่มนะคะคุณผู้ชมถ้าติดตามโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะเด้อสำหรับ แฟนช่องของแพรพารวยเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ผู้ใดที่เสี่ยงโชคเสี่ยงหมานนะคะ ทั้งช่องเฮาก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮา ได้โชคได้ชัยนะคะโชคโชคมันมาในหึ่งปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ